เอาละครับผมอยู่กับช่อง อาร์ ยู เค เอ็กซ์ สามหนึ่ง หนึ่งกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมาโชว์โค้ดนะ โค้ดโค้ด ออกก่อน โอเค มาแล้วครับ อ่ะอันไหน อัน อันนี้ อันนี้ ไหนไหนโค้ดโค้ดโค้ดนี่ไง นี่คือโค้ดของตัว V เอามาจากช่อง อ่า สามศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ เออ เอาโค้ดมานะ คัดลอกโค้ดมา ไปดูกันได้ อันนี้ก็คือโค้ด อะไรไม่รู้ น่าจะสีแดงเนี่ย อันนี้น่าจะโค้ดสีแดง นี่ ไปดูได้นะ ไปดูที่คอมเมนต์พี่อะ พี่เขา นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู นี่นี่ เอ่อ อันนี้โค้ด อะไรไม่รู้ อันนี้โค้ด สีชมพู เกหมดแล้วนะ นี่คือ รูปแบบรูป ให้มาดู โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูให้ เข้ามาที่ YouTube YouTube ไม่ออก ชื่อไอ้ ฝากไปติดตามพี่เขาด้วยนะ นี่ อัน อัน อันไหนอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน ไม่ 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 มาตรงนี้ตรงนี้ วิดีโอ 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 เนี่ย เนี่ย อันนี้ อันนี้ที่มันไอวอลแล้วก็เกาะไป ที่พี่เขาวง ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้
ไม่มีใครเห็นเราแล้วนั่นเองนะครับ ไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอนนะผมพูดเลยนะครับเพราะว่ามุมนี้เนี่ยมันมองเห็นค่อนข้างที่จะยากนะครับผมแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคนข้างล่างเขาจะมองไม่เห็นเรานั่นเองนะครับ
นี่นี่ มา เดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่โค้ดตัววี
เออโคตรดีอ่ะสมมติว่านะครับวงมัน
นี่นี่นี่ สองเดือนก่อนโอเค จะดู เออเราจะจะเป็นอังกฤษ ช่างมันก่อน โอ้ย แบตใกล้หมดแล้ว อันนี้ก็คือ โค้ดประเทศไทย ขึ้นรูปเนี่ย มาดูได้ตรงนี้ อันนี้โค้ดสีชมพู อันนี้โค้ดสีแดง อันนี้โค้ดตัว วี หมดแล้ว เออชอบ แต่ที่เรา แต่ที่เห็นมันมีหลายคน อ๋อโทษโทษโทษ อันนี้บอก
ไปนอนเลย
โคโลคุมะ ขอโทษที ทำไมเขาใส่มาเยอะจัง ไม่รู้สิคอมเมนต์นะ ฝากไปติดตามช่องพี่เขาด้วย โค้ดตัว วี มันก็ ไม่ต้องหาอะไรมากหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ ตรงไหนแล้วตรงไหน กดไปที่พิมพ์อะไรสักอย่างเนี่ยนะ ตรงนี้ตรงนี้สติกเกอร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่าถูกแล้ววะไม่รู้ น่าจะได้โอเค ก็มาตรงนี้ อักษร เนี่ยตรงนี้มีมีเต็มเลยอันนี้แหละ
เอ่อคือ
แค่นี้
คือ
ใช่ เสร็จแล้ว มามาเอาได้ตรงนี้เลยโค้ดตัว วี แค่นี้แหละ หรือว่าไม่ใช่นะไม่รู้
รอพี่ด้วยสิ น้องสา
หรือว่าตรงนี้วะ ไม่รู้อะ ไม่เคยได้ ไม่เคยเห็น มันน่าจะมาตรงสติกเกอร์นี่ โอเค ฝากไปติดตามช่องพี่ สามศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็ก กันด้วย ติดตามมาแล้วนะครับพี่ ขอบคุณมากสำหรับทิปทิก โอเค บายบายครับพี่ ดูเต็มเลย จบคลิป